So if you
การบ้านสรุปความรู้ที่ได้จากการสอบ เอฟ ที เอ็ม โอ ครับ หนึ่ง ความรู้สึกระหว่างสอบช่วงอาทิตย์แรกที่สอบไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะเป็นพอร์ต demo และที่ผ่านมาทำกำไรได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเทรดแบบเดิมคือถือยาวทั้งอาทิตย์แต่เมื่อสอบ เอฟ ที เอ็ม โอ จึงระวังดีๆเป็นพิเศษเลยพยายามออกล็อตน้อยกว่าปกติ เมื่ออาจแรกติดลอลิงบอใบไม้ ห้าศูนย์ศูนย์ ทำให้เริ่มคิดมากแล้วเพราะต้องทำ บวก หนึ่งพัน เหรียญเพื่อให้สอบผ่านตอนแรกคิดจะปรับเพิ่มออเดอร์และล็อตเป็นสองเท่าและเพื่อเร่งให้ทันแต่คิดว่าน่าจำทำให้ตกเร็วขึ้นเพราะ ดีๆเลยใช้แผนเดิมต่อเพราะคิดว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะไม่เหมาะกับถือยาว สุดท้ายอาทิตย์ที่สองปิดที่ลบหกสิบเหรียญสองกลยุทธ์ที่ใช้เทรด อี วี ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิด E วันจันทร์ออกล็อต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลือกเฉพาะคู่ที่ออกไม้เพื่อเทรดทั้งอาทิตย์ลิมิต ห้า ไม้ต่อคู่เวลาการทำงาน สองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวาง อี เอ ที่ ที เอฟ เอ็ม สามสิบ ล็อตใส่ หนึ่งพัน จะทำการปิดกำไรด้วยเทมเพลต Reversal เอส สี่ เมื่อมีพระอาทิตย์บวกลูกศรบวกดอทหรือขีดเมื่อมีดอทบวกขีดบวกพระอาทิตย์หรือลูกศรเปิด auto cut ที เอฟ สาม และ Day Candle สองร้อย ปิดระบบทุกวันพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สาม กำไรเพราะอะไรกำไรที่ได้ทั้งหมดมาจากการปิดวันพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนื่องจากการเป็นช่วงเวลาที่กราฟวิ่งพอดีไม่มีการปิดตามเทมเพลตเพราะไม่มีคู่เข้าเงื่อนไขและบางคู่ปิดตามเงื่อนไขไม่ทันเพราะมาเกิดช่วงกลางคืนเมื่อมาดูอีกทีก็ผ่านมานานแล้วขาดทุนเพราะอะไรขาดทุนเพราะในช่วงวันนายนนคู่ที่ออกออเดอร์จะวิ่งขั้นไปจุดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์แต่ไม่ยอมปิดเพราะรอเงื่อนไขเมื่อถือรอต่อมาคู่ที่กำไรจะเปลี่ยนมาขาดทุนและถูกตัดไม้ทิ้งบวกกับไม้ที่ถูกตัดทิ้งเพราะผิดทางก่อนหน้านี้ทำให้ภาพรวมขาดทุนมากกว่ากำไรสี่ต้องการให้ครูปรับปรุงการสอนอะไร อยากให้มีการสอบแบบนี้อีกเป็นระยะระยะเพื่อวัดความเข้าใจจากประสบการณ์จริงเหมือนการสอบครั้งนี้ห้าตัวเราต้องปรับปรุงอะไรการสอบครั้งนี้ทำให้รู้ว่าตัวเองไม่ถนัดถือยาวและในเมื่อไม่ถนัดก็ควรค่อยๆเทรดเก็บสั้นจะเสี่ยงน้อยกว่าในความคิดส่วนตัวคิดว่าการถือยาวควรใช้ล็อตที่ต่ำกว่านี้และเงื่อนไขการตัดไม้ควรจะตั้งให้ตัดยากกว่านี้และต้องถือรอเพื่อเอากำไรให้ cover ไม้ที่เสียให้ได้หกอะไรที่ยังไม่เข้าใจยังหาการตั้งค่า อี เอ และช่วงเวลาเวลาการปิดกำไรของ อี เอ ที่เข้ากับตัวเองไม่ได้ความรู้เรื่องการเทรดระยะยาวแต่ส่วนตัวคงไม่เทรดยาวแล้วครับ